อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ถนอมความรักพี่เอาไว้ถนอมดวงอย่าให้บอบช้ำจะรอวันที่ไปชื่นชมจะหอมแก้ม ให้เธอ จงรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นางเอกวิรดาวงศ์เทวันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาทำการแสดงนะครับเนื่องด้วย ยังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้ ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ หวังไว้ว่านะครับหวังไว้ว่า น้องวิจะได้มีโอกาสกลับมาขอบคุณ แฟนๆทุกๆคน